สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรทำครีมบำรุงที่ง่ายแล้วก็ใช้ดีมากเลยค่ะ สูตรนี้นะคะก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยทำให้ผิวอิ่มน้ำช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ลดฝ้ากระจุดดำด้วยนะคะ ส่วนขั้นตอนวิธีทำจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือเจลวาสลีนนางเอกของเราค่ะสำหรับเจลวาสลีนเขาก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ และก็จะช่วยทำให้ผิวของเราใสขึ้นด้วยนะคะสำหรับใครที่เคยใช้วาสลีนเป็นประจำนะคะ จะรู้เลยว่าเจลวาสลีนคือใช้ดีมากเลยค่ะฝ้ากระจุดดำก็จางลงนะคะ ในสูตรนี้เราจะใช้เจลวาสลีน 1-2 ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้เจลว่านหางจระเข้ค่ะ ถ้าใครที่มีเจลเลมอน เจลส้ม เจลมะเขือเทศ จะใช้เป็นตัวนั้นก็ได้นะคะ เจลว่านหางจระเข้เขาก็อุดมไปด้วยวิตามินค่ะ ที่ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำด้วยนะคะสำหรับเจลว่านหางจระเข้เราจะใช้ 2-3 ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้วิตามินซีค่ะ จะใช้วิตามินซีที่เป็นแบบเม็ดหรือว่าเป็นแบบเซรั่มก็ได้นะคะ หรือใครที่ไม่มีวิตามินซีก็ใช้เป็นน้ำมะนาวก็ได้ค่ะสำหรับวิตามินซีเราจะใช้ 1 ช้อนชาค่ะ เพื่อเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวของเราค่ะ ก็ผสมให้เข้ากันค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าทำไม่หมดก็เก็บไว้ตามอุณหภูมิห้อง หรือจะเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ค่ะ
สำหรับขั้นตอนที่จะใช้สูตรนี้นะคะ ก็ให้เราใช้สูตรนี้ทาบำรุงผิวหน้าของเราช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะ ก็ทาให้ทั่วใบหน้าลำคอแล้วก็หลังมือของเรานะคะ ทาทิ้งไว้ตลอดทั้งคืนเลยค่ะ ตื่นเช้ามาค่อยล้างออก ส่วนช่วงเช้าก็ทาสูตรนี้เสร็จแล้วก็ทากันแดดแต่งหน้าได้ตามปกติเลยค่ะ ส่วนคนที่มีผิวที่แพ้ง่ายก็ควรที่ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก็ไปลองทำกันดูได้นะคะ ผิวของเราจะชุ่มชื้น แล้วก็อิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็กระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ ฝ้ากระจุดดำก็จางลงค่ะ ก็ไปทดลองทำดูได้นะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ